เช้านี้ ก่อนจะเข้าเรื่องว่าวันนี้เจออะไรกันเช้ามีความตั้งใจว่าจะมาดื่มกาแฟพันไทยนะครับปกติเวลาวิ่งรูท วันจันทร์จะไม่ค่อยแวะดื่มกาแฟเท่าไหร่แต่วันนี้มีเสียง ว่าจะมาดื่มกาแฟ พันไทยพอมาถึงก็เปิดเวลาเขาเปิดเวลา 6 นาฬิกาจะมาถึง 6 นาฬิกา 2 นาทีสรุปว่าเครื่องทำกาแฟก็ยังไม่พอ นะครับ ก็นี่แหละเขาเรียกว่าเปลี่ยนแผนก็เจอเปลี่ยนแผนกับนะครับประมาณชีวิตต้องสู้ชีวิตชีวิตสู้กันอะไรประมาณนั้นนะตอนนี้เราก็คิดว่าจะหมดละไม่กินละแต่เราคิดอีกทีว่าเอ๊ะถ้าสมมติมันไม่เป็นตามแผนเราจะทำยังไงเราก็ปรับแผนนะครับก็เลยมาซื้อ Amazon นะครับซึ่งอยู่ห่างไปต้องวิ่งเพิ่มอีกสัก 700-800 เมตรก็วิ่งไปซื้อก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะเปิดหรือเปล่านะ 6 นาฬิกาเพราะจำไม่ได้ว่าเปิด 6.30 น.หรือว่า 6 นาฬิกาก็สรุปว่าได้กาแฟมานะครับนี่คือบทเรียนหนึ่งที่เราเรียนรู้ว่าเมื่อแผนมันเปลี่ยนถ้าเราไม่ท้อเราสามารถจะปรับแผนใหม่ได้แต่ในระหว่างเดียวกันจริงๆมันก็มี Starbucks มาเปิดใหม่แต่เขาเปิด 6 โมงครึ่งหรือ 6.30 นะโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอามาฝากวันนี้บทเรียน ไม่ใช่บทเรียนสิเรื่องที่จะเล่าวันนี้จริงๆแล้วจะเล่าเรื่อง โอเคนะชื่อเรื่องว่าที่ปรึกษาก็เป็นยา ช่วยได้ อ๋อหรือจะเอาใหม่ด้วยกันเอาไป ที่ปรึกษาก็เป็นยา ช่วย ได้ ประมาณนี้ก็ได้ครับตอนแรกจะคิดว่าเกี่ยวกับช่วยจิตใจหรือช่วยเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเอาไม่เป็นไรเราไปขยายความในเรื่องกันเลยกันอันแรกคือเรื่องของที่ปรึกษานะครับก็ เราทำความเข้าใจกันอยู่แล้วว่าอย่างนี้มันจะมีต้องมี mentor ต้องมี consult ต้องมีอะไรที่เป็นโค้ชอะไรอย่างนี้นะครับถามว่าดีไหมส่วนตัวก็ว่าดีนะแต่แค่ว่าถ้าเราเอาแต่พอดีไม่ได้ว่าปรึกษาทุกเรื่องเราก็ต้องพึ่งตัวเองก่อนได้ แต่ในเรื่องของที่ปรึกษามันก็ มีข้อดีค่อนข้างเยอะทีเดียวก็แนะนำนะครับคราวนี้ในเรื่องของที่ปรึกษาเนี่ยสมัยนี้มันก็ปรึกษาได้เกือบทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องทางกายทั้งเรื่องทางใจเรื่องเศรษฐกิจแต่เอาภาพรวมของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นประมาณว่าเรามีความ คิดวิตกหรือคิดอะไรไม่ออกหรือคิดออกแต่ว่าไม่แน่ใจเราก็ใช้ที่ปรึกษา นะครับอันนี้จุดแรกก่อนเอาเรียบๆอย่างนี้และอันที่สองที่ปรึกษาที่เป็นยา ช่วย ได้ความหมายคือบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยมีความคิด เป็นของตัวเองพอสมควรนะครับแต่มันบางทีมันเป็นเรื่องอะไรที่ยากๆมากๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามี solution หลายทางคราวนี้เราไม่แน่ใจว่าเราจะเลือกทางไหนเพราะแต่ละทางที่เราที่วิเคราะห์แล้วมันก็มีดีมีเสียมีต่าง ที่แตกต่างกันฉะนั้นแล้วการใช้ที่ปรึกษาเนี่ยก็เหมือนเอาที่ปรึกษาคนหนึ่งนะครับเน้นว่าคนเดียวมากรองในส่วนที่เราคิดและดูมุมมองที่ต่างออกไปว่ามันเหมือนหรือแตกต่างจากเรายังไงมันก็อาจจะมาต่อยอดทำให้เราเขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ดีขึ้นอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนี้นะครับแล้วเราเกิดความวิตกกังวลในเรื่องนั้นๆว่าเราไม่มีความรู้เราจะตัดสินใจได้ดีได้ยังไงเราใช้ที่ปรึกษาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดีนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ส่วนแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาในช่วงนี้มี ท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับ ขออนุญาต เล่าเรื่องราวนะเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรว่าเขามีอาคารและเขาวางของมากแต่ซึ่งอาคารนั้นนะเป็นอาคารที่พักอาศัยแต่เขามีความจำเป็นต้องเอาของพวกอะไรไปวางไว้แล้วมันจะรับน้ำหนักได้ไหมซึ่งก็รู้ได้เลยว่าเขามีความวิตกกังวลในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับก็ เลยให้ คำปรึกษาเขาไปว่าโอเคในบ้านพักอาศัยเราสามารถวางได้กี่ตารางเมตร วางน้ำหนักได้ต่อ1ตารางเมตรได้กี่กิโลอะไรแบบนี้นะก็ว่าไปแล้วก็ให้เขาไปดูว่าของเขากี่ตารางกี่กิโลแล้วไปวางได้เหมาะสมไหมก็ไม่แนะนำให้วางมากอะไรอย่างนี้นะครับสรุปว่าเขาก็ไปดูแล้วของเขาก็วางได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังเป็นห่วง สังเกตจากการโทรมาปรึกษา เราให้คำปรึกษาไปแล้ววางสายสักพักเขาก็โทรมาบอกมันเหมือนกับเขาคิดวนอยู่ยังขาดความมั่นใจในคำให้ปรึกษาของเราผมก็ต้องมาพิจารณาตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะเราให้คำปรึกษาไม่ดีพอหรือเปล่าหรือยังไม่สร้างความเชื่อมั่นให้เขาหรือไม่ประมาณนี้นะครับจนโทรวันนั้นก็สัก 2-3 สายวันต่อมาก็ยังโทรมาอยู่จนในที่สุดก็ยังโทรมาอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่าโทรมาหลายครั้งซึ่งไม่ได้มีปัญหานะฮะเรื่องการโทรมา หลายครั้งผมก็แค่พิจารณาว่าเอ๊ะถ้าเขายังวิตกกังวลอยู่แปลว่าเราเองเนี่ยที่ยังไม่ สามารถที่จะให้คำปรึกษาให้เขาสบายใจได้นะครับก็เรื่องอาคารเรื่องบ้านเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ปวดหัวกับเรื่องนี้มากคือด้วยความไม่เข้าใจด้วยความวิตกกังวลมันก็ทำให้สร้างความทุกข์ให้เขาพอสมควรอะไรอย่างนี้นะอันนี้แหละครับคือต้นเหตุหรือแรงบันดาลใจในการที่มาพูดว่าไอ้ที่ปรึกษาเนี่ยสามารถเป็นยารักษาบางทีไม่ได้รักษาร่างกายแต่เป็นรักษาจิตใจทำให้ใช้ชีวิตต่อได้ดีหรือว่าทำให้หมดความวิตกกังวล ได้นะครับเหมือนกันประมาณนี้ฉะนั้นแล้วเรา แต่จริงๆที่ปรึกษาก็ต้องเลือกด้วยบางทีเราหาที่ปรึกษาไปเรื่อยๆไม่ได้หาอะไรหาเพื่อให้มันตรงกับความคิดตัวเองอันนั้นก็เป็นอีก ภาพหนึ่งนะครับที่ว่าเราต้องคิดให้ดีว่าเราหาไว้เพื่ออะไรสุดท้ายก็อยากให้ทุกคน อันแรกมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองหาข้อมูลให้เพียงพอ ให้มากที่สุดเท่าที่จะตัวเองได้ แล้วก็วิเคราะห์เพื่อยืนยันความมั่นใจแล้วก็อาจจะไปปรึกษากับคนที่expert ด้านนั้นโดยเฉพาะเพื่อสร้างความมั่นใจ แล้วก็กันพลาดได้มากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้ความคิดและปรึกษา ให้ได้คำตอบที่ถูกต้องและดีงามครับ